สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูชมวิทย์คิดสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูชมจะพานักเรียนไปเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอน ในเรื่องของ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะสำหรับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในระดับชั้นป .สี่ นะคะเราก็จะแบ่ง จัดจำแนกของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะออกเป็นสามอย่างนะคะสามประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งเป็นกลุ่มพืชนะคะ ประเภทที่สองเป็นกลุ่มสัตว์ และประเภทที่สามคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้กลุ่มแรกเลยนะคะ กลุ่มพืช พืชนะคะก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ นะคะ อย่างเช่นต้นทานตะวัน ต้นเฟิร์น ต้นไผ่ ต้นมะเขือเทศนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มสัตว์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ แต่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เช่น ช้างนะคะ ลิง ปู และดาวทะเลนะคะ กลุ่มที่สามค่ะ เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ก็มีนะคะ ตัวอย่างเช่น กลุ่มสิ่งมีพืชและสัตว์ที่ที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ในกลุ่มนี้อย่างเช่น เห็ดลา จุลินทรีย์ ราขนมปัง แบคทีเรียค่ะ ความหลากหลายของพืชนะคะ ก็จะแบ่งจากพืช พืชที่มีดอกและพืชที่ไม่มีดอกนะคะ พืชที่มีดอกนะคะ ลักษณะของมันนะคะ ก็จะเป็นพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะสร้างดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ มีส่วนประกอบคือ ราก ลำต้น ใบ และดอกนั่นเองนะคะ พืชมีดอกนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ บางชนิดเนี่ยมีดอกขนาดเล็กนะคะ ก็มีนะคะ ใช้ลักษณะของรากและลำต้นและใบนะคะ เป็นเกณฑ์ในการจัดพืชกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ใบเลี้ยงคู่นั่นเองค่ะ นี่คือพืชดอกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพืชไม่มีดอกนะคะ ก็อย่างเช่นต้นเฟิร์นต้นนี้นะคะ เป็นพืชที่ไม่มีดอกเลยตลอดตลอดการเจริญเติบโตตลอดการดำรงชีวิตเลยนะคะ ก็จะไม่มีดอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์นะคะ มีส่วนประกอบคือรากลำต้นและใบนะคะ สร้างสปอร์ก็อย่างเช่นเฟิร์นนะคะ เวลาแก่นะคะ ใต้ใบมันก็จะมีเป็นเม็ดเม็ดสปอร์นะคะ เกิดขึ้นนะคะ พืชดอกนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวต่างจากพืชใบเลี้ยงคู่ยังไงนะคะ มาดูลักษณะกันนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เมื่อดูกลีบดอกแล้วเนี่ย ใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีกลีบดอกอยู่ที่สามหรือทวีคูณของสามก็คือหก เก้า อย่างนี้นะคะ ส่วนใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็จะมีจำนวนกลีบดอกอยู่ที่ สี่ถึงห้า กลีบ หรือทวีคูณของ สี่ถึงห้า กลีบนะคะ ลำต้นของใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นข้อป้องนะคะ เห็นชัดเจน เช่นต้นไผ่ ต้นอ้อยนะคะ ลำต้นของใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็จะมีลักษณะไม่มีข้อป้องนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เช่นต้นลำไย ต้นส้มนะคะ ทั่วไป อ่ะ ส่วนใบนะคะ ใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็จะเรียวยาวนะคะ แล้วก็มีเส้นขนานนะคะ เส้นใบเนี่ยขนานเนาะ ส่วนใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็จะเป็นเส้นใบที่เป็นรากแหนะคะ ดังรูปเลยนะคะ อ่า ใบเลี้ยงนะคะ เมื่อเราเพาะจากเมล็ดเนี่ย ใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะมีใบเลี้ยงออกมางอกใบแรกเนี่ยแค่ใบเดียวนะคะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย เพาะจากเมล็ดมาเนี่ยก็จะมีใบเลี้ยงเดี่ยว เอ่อ ใบเลี้ยงเนี่ยอยู่สองใบนะคะ ส่วนรากนะคะ ของใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นพวกระบบรากฝอยนะคะ รากเส้นเล็กๆนะคะ เยอะๆ ส่วนใบเลี้ยงคู่ก็จะเป็นรากแก้วนะคะ เป็นรากแก้ว ซึ่งก็จะมีรากที่เป็นแกนกลางใหญ่ๆอยู่หนึ่ง หนึ่งรากนะคะ แล้วก็จะมีรากฝอยเล็กๆ แตกแขนงออกไปนะคะ ความหลากหลายของสัตว์นะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังก็ เป็นสัตว์ที่มีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆนะคะทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกายนั่นเองก็อย่างเช่นพวกนกพวกเต่าปลานะคะลิงนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็อย่างเช่นพวกที่ไม่มีกระดูกเป็นโครงร่างนะคะก็อย่างเช่นปลาหมึกนะคะหมึกนะคะ ดาวทะเลนะคะ ปูนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะก็จะแบ่งออกย่อยไปอีกนะคะเป็นห้าประเภทด้วยกันนะคะกลุ่มแรกเป็นกลุ่มปลานะคะ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะก็คืออาศัยอยู่ในน้ำแล้วก็อยู่บนบกนะคะอยู่ในน้ำตอนเป็น ตัวเล็กนะคะแล้วก็ พอโตเต็มวัยเนี่ยก็จะมาอยู่บนบกนะคะ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะก็ พวกมี เกล็ดนะคะแข็งนะคะ เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ กลุ่มนกค่ะกลุ่มนกก็จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะมีปีก นะคะบางประเภทบินได้นะคะ บินได้แล้วก็บินไม่ได้ด้วยก็มีนะคะ กลุ่มที่ห้าเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะก็จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะก็จะแบ่งย่อยออกเป็นเจ็ดประเภทนะคะกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นฟองน้ำนะคะซึ่งอาศัยอยู่ใต้น้ำนะคะมีลักษณะเป็นรูพรุนนะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะคะก็อย่างเช่นกระพรุนนะคะก็คือตรงกลางของลำตัวเนี่ยก็จะเป็นโพรงนั่นเองนะคะกลุ่มที่สามเป็นหนอนและพยาธินะคะ ไม่มีขานะคะตัวนิ่มนะคะกลมยาวนะคะกลุ่มที่สี่เป็นสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ พวกไส้เดือนนะคะ กลุ่มที่ห้าเป็นสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะก็อย่างเช่นพวกปูนะคะ กลุ่มที่หกนะคะคือหอยและหมึกทะเลนะคะนี่ก็จะแยกเป็นกลุ่มแยกไปเลยนะคะ ก็จะมีโครงร่างอยู่ โครงแข็งอยู่กลางลำตัวนะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะกลุ่มที่เจ็ดนะคะก็คือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะพวกแมงป่องพวกแมลงนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปคือ หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชนะคะ หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชเนี่ย หน้าที่แรกนะคะของส่วนที่เป็นรากนะคะ รากเนี่ยก็จะมีประเภทของมันนะคะ รากก็จะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในเรื่องของ ทำให้พืชเจริญเติบโตนะคะ เป็นช่วยในการดูดซับน้ำแร่ธาตุต่างๆจากดินนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ ก็จะแบ่งย่อยเป็นรากแก้ว รากแขนง รากฝอย นะคะ หน้าที่ของลำต้นนะคะ ก็จะมีหน้าที่หลักๆคือลำเลียงสารอาหารนั่นเองนะคะ ทั้งทั้งลำเลียงพวกน้ำ ลำเลียงอาหารด้วยนะคะ ก็จะผ่านลำต้นนั่นเองนะคะ หน้าที่ของใบนะคะ หน้าที่ของใบ มีรูปร่างเนี่ยลักษณะแตกต่างกันตามชนิดของพืชนะคะ ในใบเนี่ยนะคะ เมื่อเรา ส่องกล้องดูเนี่ยก็จะมีส่วนที่เรียกว่าปากใบนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการหายใจโดยมีการแลกเปลี่ยนแก๊สทางปากใบและคายน้ำออกทางปากใบด้วยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นดังรูปเลยนะคะ ค่ะ และกระบวนการที่สำคัญของพืชนะคะ ก็คือกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนั่นเองนะคะ ก็พืชนะคะก็จะมีส่วนที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงนะคะ อยู่ สาม สี่ ปัจจัยนะคะ ก็คือ คลอโรฟิลล์นะคะ เป็นตัวดูดกลืนแสงเพื่อนำแสงมาใช้เป็นพลังงานนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณเป็นใบที่ใบนะคะ หรือเป็นสารสีเขียวนั่นเองนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ พืชจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะคะ เข้าไปทางปากใบเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ ปัจจัยต่อไปค่ะก็คือน้ำค่ะ ดูดน้ำนะคะจากรากนะคะขึ้นไปที่ใบเพื่อ ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารนะคะ รวมถึงแสงแดดค่ะ เมื่อพืชได้รับแสงแดดก็จะเกิดกระบวนการนี้ขึ้นมานะคะ สิ่งที่พืชได้นะคะ ก็จะได้หนึ่งเลยค่ะ น้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของพืชนะคะ ซึ่งก็จะนำไปสู่การนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชให้โตขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ออกซิเจนค่ะ ในเวลากลางวันเราถึงสังเกตว่าเวลาไปนั่งใต้ต้นไม้จะรู้สึกว่ามีอากาศที่ปลอดโปร่ง เพราะว่าต้นไม้คายออกซิเจนออกมาให้เราใช้นั่นเองนะคะ และสิ่งสุดท้ายที่พืชจะ นำออกสู่นะคะ สู่ต้นนะคะ ก็คือน้ำนั่นเองค่ะ คายออกทางปากใบนั่นเองนะคะ เพื่อช่วยให้อากาศชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงเรื่องต่อไปนะคะ เป็นส่วนประกอบของพืชดอกนะคะ ตัวอย่างเป็นดอกชบานะคะ ส่วนประกอบของพืชดอกอ่ะ หลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ ก็คือ ส่วนที่ใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าดอกนี้เป็นดอกที่สมบูรณ์เพศนะคะ มีทั้งเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะคะ ในดอกเดียว นะ ก็เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียก็ใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะ เมื่อผสมกันแล้วก็จะได้เป็นผลเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลีบดอกนะคะ ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเกสร ขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่นั่นเองนะคะ มักมีสีสันสวยงามนะคะ เพื่อล่อแมลงนะคะ ให้มาผสมเกสรให้ นะคะ อย่างเช่นถ้ามีผึ้งมาตอมนะคะ เวลาผึ้งมาตอมเกสรตัวผู้แล้วไปตอมเกสรตัวเมียเนี่ย เกสรก็จะติดตรงเท้าของเอ่อ ผึ้งนะคะไปนะคะ ก็จะเป็นการผสมโดยใช้ แมลงนะคะ ในการผสมเนาะ เป็นธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นกลีบเลี้ยงนั่นเองนะคะ ทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะสามารถทำใบงานที่ครูให้ได้ แล้วก็สามารถเรียนรู้เรื่องนี้ได้ ความรู้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ